ศุภชัยพูดถึงเหตุการณ์ใบแดงกับช้างศึก ยู ยี่สิบสาม เมื่อปี สองพันสิบเก้า ศุภชัย ใจเด็ด ศูนย์หน้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงของตารางศึกรีโว่ไทยลีก
เอ็ด
สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม หลังผ่านไป ยี่สิบสาม นัด เล่าย้อนถึงเหตุการณ์ที่ตนโดนใบแดงในเกมที่ทีมชาติไทยบุกพ่ายทีมชาติเวียดนาม ศูนย์ต่อสี่ ในศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปี ฟอร์มร้อนแรงในฤดูกาลนี้ โดยลงเล่นทุกรายการกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปแล้ว ยี่สิบแปด นัด ยิง สิบหก ประตูกับ หก แอสซิสต์ โดยในไทยลีก เจ้าตัวยิงไปถึง สิบสาม ประตู หลังดาวซัลโวร่วมกับแฮมิลตันซัวเรส ดาวยิงแซมบ้าของการท่าเรือ เอฟ ซี โดยเจ้าอามได้เปิดใจผ่านเพจช้างศึก เล่าย้อนถึงเหตุการณ์ที่โดนใบแดง เมื่อปี สองพันสิบเก้า ว่าเหตุการณ์นั้นถือเป็นบทเรียนราคาแพงในช่วงวัยของผมด้วยในตอนนั้น ซึ่งตอนนั้นผมไม่สามารถควบคุมอารมณ์ สถานการณ์สิ่งเร้ารอบข้างได้ เมื่อโดนกดดันจากแฟนบอลเวียดนามที่มากันเต็มสนาม และความกดดันจากผลการแข่งขันของทีมเราเองด้วย ทุกอย่างมันบีบเข้ามาหมด รวมถึงเราก็ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ เล่นไม่ดี และยังโดนยั่วยุ โดนกระแทก เลยทำให้ผมสติหลุด และทำสิ่งที่ไม่ดีออกไป ความรู้สึกในตอนนั้นถือว่าแย่มากครับ ผมได้แต่ขอโทษแฟนบอล ขอโทษเพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมทีมเข้ามาในห้องแต่งตัวหลังจบเกม ด้วยความพ่ายแพ้ ผมนั่งร้องไห้ และขอโทษเพื่อนร่วมทีมที่ผมทำให้ทุกอย่างมันแย่กว่าเดิม ซึ่งตอนนั้นมันแย่มากจริงๆ ผมแทบจะก้มกราบในสนามเลย เพราะเราไม่ได้ตั้งใจให้เกิดแบบนั้น มันเป็นช่วงที่เราฟิลขาด ซึ่งจริงๆ เราก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว มันแย่มากจริงๆครับ พอเนกับแม่ต่ายได้เข้ามาพูดกับผมว่าสโมสรบุรีรัมย์คือบ้านของเอง กลับมาทำงานที่บ้านเรา พยายามลืมเรื่องพวกนั้นไป อย่าไปอ่านคอมเมนต์ อย่าไปอ่านโซเชียลยังมีเพื่อน
เอ็ง
ยังมีพ่อมีแม่
ยัง
นี่คือสโมสรของเอง สโมสรเราจะปกป้องกัน เดี๋ยวพ่อจะส่งเองลงตัวจริงในเกมหน้า เองต้องทำให้พวกเขาเห็นว่า เองสามารถก้าวผ่านจุดนั้นได้ แต่หลังจากนั้น ผมก็ยังไม่ได้กลับมาดีเหมือนแต่ก่อน แม้ภายนอกผมจะดูเข้มแข็งต่อหน้าเพื่อน ต่อหน้าแฟนบอลแต่พอผมกลับมาอยู่กับตัวเอง มันก็เหมือนมีปมในใจ ที่ยังทำให้ผมคิดมาก และกังวลอยู่กับเรื่องที่ผ่านมา ผมเสียใจจริงๆ ที่ทำให้ความคาดหวังของคนทั้งประเทศ ต้องผิดหวังในวันนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับผม และกว่าที่ผมจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นปีเลยครับ อย่างที่เห็นคือฟอร์มผมกับบุรีรัมย์ในช่วงนั้นก็ยังไม่ดีด้วย เราเล่นตำแหน่งศูนย์หน้า แต่เรายิงประตูได้น้อยทำให้ผมยังไม่สามารถตอบกับเสียงวิจารณ์ได้เขาก็ว่าถึงพ่อแม่เรา
พวก
แฟนเรา สารพัด ซึ่งในตอนนี้ผมก็เข้าใจการวิพากษ์วิจารณ์ เพราะเราเคยเจอปัญหาที่ใหญ่มาแล้ว และเราก็ผ่านมาได้แล้ว เรื่องการวิจารณ์ฟอร์มการเล่นในสนามของผม หรือการยิงประตูไม่ได้หลายเกมติดๆกัน ผมมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมากครับ แต่เรื่องที่ผมอยากจะบอกคือการพาดพิงถึงพ่อแม่เรา
บอก
แฟนเราที่พวกเขาไม่ได้มีส่วนร่วมกับฟอร์มการเล่นของเรา ก็อยากให้วิจารณ์ที่ตัวผม ผมไม่มีปัญหา แต่ถ้าพวกเขาวิจารณ์ถึงบุคคลอื่นที่เป็นครอบครัวเรา ผมจะเสียใจมากครับ และไม่อยากให้มันเกิดขึ้นด้วย ศุภชัยกล่าว